ถ่ายหนูทำไมล่ะ ให้หนูแต่งชุดสวยหน่อยไม่ได้หรอ
อ้าวโชว์วิดีโอ
เหรอเหรอลูกนะ เออ
วิดีโออันนี้คือวิดีโอเป็นอิคิวซัง
ให้หนูใส่ชุดสวยหน่อย เออให้หนูใส่ชุดสวยก็ไม่ได้ ชุดไม่สวยก็มาอยากถ่ายแล้วอ๋อแอแล้วอ้ออ้ออ้อ
ให้คุณตาถ่ายเนาะ
เออ
เก็บไว้
เออ
ถ่ายให้หนูดูตอนโตนะครับ
เอาไปให้ไอเดียวไอบักเดียวดูเหรอลูกนะ เออมันคิดถึงหนูไหม
หนูชื่ออะไรบอกคุณตาสิ
ถามดูไอ้พ่อเดียวคิดถึงหนูไหม เออ
หนูชื่ออะไร
มันชื่ออะไร
ระสิตา
อ่า
ไอดาระสิตาใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมลูกใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เออ อ่า
ยิ้มดิ
ยิ้มแล้วแล้ว
ยิ้มหวาน
เอากุ๊ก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 อ่ะจิกกะดีจิกกะเดียวจิกกะเดียวจิกกะเดียว
วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่2 ธันวา
จิกกะเดียวจิกกะเดียวจิกกะเดียวจิกจิก
2555ไอดาอายุครบ1เดือน กับอีก22วัน ใช่ไหมครับ1เดือน22วัน พอดีเลย จ้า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 ใช่ไหมครับ เห็นไหมเมื่อวานไปโลตัส ไปเจอคู่แข่งแล้ว ของเขาตัวนิดเดียวไอด้าแซงเลยใช่ไหม ไอด้าเป็นหวัดเลย ใช่เปล่าคุณตาไปกินเบียร์บ่ได้เลย แกล้งคุณตาคุณยายใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่า แสดงว่าแกล้งคุณตาไม่ให้ไปกินเบียร์ ใช่ป่ะ วันนี้เดี๋ยวคุณตาจะพาไป เอาไปโคราชอีก ไปไหม
ไม่ไปหรอก
ไปไหมครับ คุยสิ อีไอ
ไอ้ได้จ๋าเออ
ไอด้าหัวแบนหมดแล้ว
เออไอ้ได้เว้
ไอด้านอนอูหัวแบนหมดแล้ว
ย ไอ้ได้เว้ยอะไรลูก
นอนคว่ำบ้างเนาะ
เออ ออกกำลังกายดิเดียวดิเดียวดิเดียวเหรอลูก
นะ
ออกกำลังกายเอาขาอายันยันยันต่อยมวยแล้วต่อยมวย ตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งต่อยมวยไว้เออต่อยมวยเหรอลูกเออ ถีบด้วยถีบด้วย ถีบด้วยลูกถีบ
เคยตัวนอนต้องกินนมเหี่ยวเคยตัวมากๆใช่ไหม
อืม อืม อืม
ไอ้ด้านอนต้องกินนมเหี่ยวใช่ไหมถึงจะนอนหลับ ใช่เปล่า เหมือนคุณตาเลย <laughs> นมมันเหี่ยวกินมันลง
อืม อืม
เนาะ
อืม
ได้ไอด้ากินได้คนเดียวเหรอ ไอด้ากินแล้วสบายใช่ไหมลูก ใช่ไหม
เขาจะคุยได้นะ
ไอด้ากินแล้วเป็นยังไง
เออ อร่อยไหมลูก อืมกินแล้วอร่อยไหม อืม
กินแล้วอร่อยที่สุดใช่ไหม